มาดูข่าวประจำรายการวันนี้นะครับ หนังสือพิมพ์ทุกฉบับลงข่าวเหมือนกันหมดเพราะว่าเหตุการณ์สำคัญของ ทางการเมืองคือวันที่สิบสามกรกฎาคมจะเลือกนายกแม่ คอยกันมาสองเดือนนะครับเนี่ยตั้งแต่ผลการเลือกตั้ง สำหรับ ไทยรัฐลงชัดดีเหลือเกินครับบอกถึงประเด็นสำคัญที่ทำไมต้องเป็น ท่านวันนอร์ทำไม ความขัดแย้งในเรื่องของประธานสภา มันจึงลุกลามมาหลายวัน แล้วก็จบลงที่วันนอร์อย่างที่ผมบอกรายงานท่านไปแล้วนะครับ คือเรื่องของ การคุมเกมการโหวตนายกรัฐมนตรีซึ่งมันมีเงื่อนงำ ไม่ใช่เงื่อนงำก็มันเป็นเทคนิค ในการควบคุม ถ้าพลาดเจ๊งเลยเหมือนกันครับ ได้ฝีมือระดับท่านวันนอร์นี่ก็คงเข้าใจได้ล่ะเพราะท่านก็ผ่านงานนี้มาแล้ว ถ้าคนมือไม่ถึงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ สิบสามกรกฎาคม เลือกนายก วันนอร์ กักโหวตแข่งได้กี่ครั้งนี่ตรงนี้ ประเด็นสำคัญอันนี้ทุกฉบับเหมือนกันหมดครับ เดลินิว ก็เหมือนกัน โหวตนายกสิบสามกรกฎาคมบอกไม่ได้ว่าเลือกกี่ครั้ง ประเด็นที่สำคัญอีตรงที่บอกบอกไม่ได้เลือกกี่ครั้ง ว่าจริงๆผมก็ฟังข่าวท่านวันนอร์พูดแล้วนะครับท่านไม่ได้บอกว่าท่านจะโหวตแล้วโหวตอีกโหวตแล้วโหวตอีก นักข่าวก็จี้ถามท่านว่า จะให้โหวตกี่ครั้งท่านบอกยังบอกไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่า หน้างานเวลานั้น ถ้าใครไม่เข้าใจก็อาจจะฟังข่าวที่หนังสือพิมพ์บอกบอกไม่ได้ก็แสดงว่าเอ๊ะมีปัญหาแน่ไม่ใช่ครับณหน้างานเวลานั้นถ้าคะแนนมันขาดกันแบบทิ้งห่างกันไปร้อยเอออย่างนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าขาดกันสามเสียงสี่เสียงอาจจะให้โหวตใหม่ แต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้บอกชัดเจน ว่ากี่ครั้งเพราะท่านก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องกี่ครั้ง แต่ผมเชื่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาไม่ยอมปล่อยให้หลายครั้งแล้วครับเผลอๆครั้งแรกเนี่ย ได้เสียกันเลย แล้วก็ ถ้า เอ่อเขาเสนอแข่ง ก็อาจจะได้เสียกันเลยพลาด ลุงมาอีกนะครับ ที่บอกมีเราไม่มีลุงเนี่ยถ้าผมย้ำตรงนี้หลายครั้ง เพราะว่าเราอยู่กับไอ้เจ้าลุง ไอ้หมอนี่มันมาเก้าปีแล้วแล้วก็ อึดอัดที่สุดอยากจะเห็นบ้านเมืองเปลี่ยนแปลง ถ้าเราเตรียมการไม่ดีเรื่องนี้ไปเลยครับ อย่าประมาทไม่ได้นะครับ หนังสือพิมพ์ฉบับอื่นเขาก็ลงข่าวเดียวกัน มติชนก็ลงครับ โหวตพิธาสิบสามวันนอฟิตเรียกประชุมร่วมสองสภาแต่ไม่มีอะไรเด่นเท่ากับที่ พาดหัวไทยรัฐเดี๋ยวผมจะกลับมาที่ไทยรัฐอีกทีนะครับ ท่านจะเห็นนะไทยโพสต์เหมือนกันโหวตนายกสิบสามกคข่าวสดทุกฉบับลงเหมือนกันหมด แต่ที่ผมย้ำเป็นไทยรัฐนั้นเพราะไทยรัฐพาดหัว มีรายละเอียดตรงที่สวเตรียมสู้ ไม่ใช่สู้ธรรมดาครับ มีการปล่อยข่าวด้วย ท่านดูนะครับที่ผมโพสต์ให้ท่านดู อีกทีหนึ่ง มันเป็นโปรยหัวย่อย นะครับโปรยหัวย่อยท่านเห็นนะครับ เสรีโต้สว เรียกรับกล้วย ปล่อยข่าวแล้วครับ ปล่อยข่าวแล้วว่าจะมีการแจกกล้วยสวบางคน เท่ากับตีปาหน้าใส่ว่าสวคนไหนโหวตให้พิธาแสดงว่ารับกล้วยเขานั่นไปอย่างนี้แล้ว ก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกัน <coughs> ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะครับสวเรา เขาก็เตรียมสู้เต็มที่ ทีนี้เรามาดู ขั้นตอน หรือรายละเอียดตั้งแต่วันที่สี่เพื่อจะรู้อารมณ์ของฝ่ายเผด็จการเดิมนี้ เขาจะโหนเจ้ายังไง แน่นอนที่สุดผมบอกกับท่านแล้วว่าการโหวตวันที่ สิบสามนี้ อำนาจเบื้องบน จะต้องลงมาแต่จะแสดงออกตรงไหน เพราะว่า พูดกันตรงๆไม่ได้ในประเทศไทย ก็ต้องดูผลข้างเคียงอย่างนี้ครับดูวันที่โหวตประธานสภากับรองประธานสภา คุณพีรพันธ์ที่แสดงตัวเป็นคนขวาจัดทั้งๆที่เมื่อก่อนไม่ได้เป็นขนาดนี้นะครับ ผมรู้จักกันตั้งแต่อยู่ประชาธิปัตย์ด้วยกันนี่ สยามรัฐเมื่อวันที่สี่ คุณพีรพันธ์บอก พูดถึงเรื่อง ที่โยงถึงวัง แต่ว่า สยามรัฐเขาก็จับประเด็นนี้ขึ้นพาดหัวแต่พูดตรงไม่ได้ คุณพีรพันธ์บอกแพ้ชนะไม่สำคัญพีรพันธ์แจงส่งวิทยา ชิงรองประธานสภาเพื่อปกป้องสิ่งที่เรารัก มันจะหมายถึงอะไรตีความได้หลายอย่าง แต่นี่คือการใช้ภาษา บอกให้เห็นว่าการโหวต เมื่อวันที่สี่เรื่องประธานสภานั้น ก็เป็นเรื่องที่ เขาอ้างอิงเจ้า แล้ววันที่สิบสามนี่ผมว่าเดี๋ยวจะมีอะไรแพลมออกมาเต็มไปหมดดูต่อนะครับ ทีนี้ก็ไปถึงประเด็นที่จะต้อง เลือกวันที่สิบสามสิ มาแล้วครับเห็นไหมครับ พีรพันธ์มาเต็มๆอีกแล้ว ช่องสามลงข่าว ขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อเพลงพระราชนิพนธ์ เราสู้เห็นไหมครับ พีรพันธ์โพสต์เพลงความฝันอันสูงสุด หลังมีข่าวพรรคร่วมรัฐบาลเดิมจะโหวตนายกสู้ เพลงความฝันอันสูงสุดนี้ ถ้าดูจากประวัติ การแต่งเนื้อ เป็นช่วงสงครามเย็น แล้วก็ตอนนั้นเขาเปิดกันเต็มที่เสมือนหนึ่งเป็นความรู้สึก คำพูดพระราชดำรัสของกษัตริย์ที่ส่งไปถึงประชาชนผ่านเพลงนี้ วันนี้ถูกนำมาใช้อีก ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายพีรพันธ์ สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติได้โพสต์เนื้อเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุด โดยมีเนื้อหา ว่าเขาโพสต์ข้อความเลยขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อขอสู้สุขขอสู้ศึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์รุกโรมโหมกายใจขอฝ่าฟันผองภัยด้วยใจทนงชัดเจนนะ การ โหวตวันที่สิบสามนั้น มี ความสัมพันธ์กับความประสงค์ของรัชกาลที่สิบ ค่อนข้างจะแน่นอน ดังนั้นผมพูดอย่างนี้ ก็เพื่อให้ท่านได้รู้แต่ว่า มันไม่มีอะไรตรงขนาดนั้นในประเทศไทย ก็พูดอย่างนายพีรพันธ์พูดอย่างนี้สองครั้งวันที่สี่กับวันที่ห้า เพื่อ สิ่งที่เรารัก และก็ความฝันอันสูงสุด นะครับ ก็มันจะเป็นอื่นไปไม่ได้แล้วครับ นี่คือสัญญาณจากพีรพันธ์ ทีนี้เรามาดูสัญญาณอื่นอีกว่าการเตรียมสู้มีแน่ ดังนั้น การที่ฝ่ายเผด็จการเดิม เขาส่งวิทยาไปสู้ในตำแหน่งรองประธานสภานั้น อันนั้นเบาเบา แต่ว่าวันที่สิบสามนี้เต็มเต็ม เลือกนายก คุณชัยวุฒิก็แสดงออกชัดเจนแล้วแค่นี้นะครับ เราสามารถจับสัญญาณได้ว่าการต่อสู้วันที่สิบสาม วันที่สิบสามนั้น แรงแค่ไหน ตั้งวิปหารือแนวทางโหวตนายกนะครับ นี่ข่าวสำนักข่าวไทย นายชัยวุฒิรัฐมนตรีกระทรวง ดิจิทัล ในรีพอร์เตอร์ก็บอกครับชัยวุฒิเผยพรรคร่วม รัฐบาลเดิมพร้อมตั้งวิปหารือ แนวทางโหวตนายก เตรียมสู้ แล้วก็ยังมี ถ้อยคำที่พูดให้เห็นชัดว่าสามร้อยสิบสองเสียงที่ หมออ๋องได้ไปเป็นรองประธานอันดับที่หนึ่งนั้นเนี่ย ไม่ใช่นะจ๊ะแน่เรียนเสียงอายุด้วยนะ การโหวตครั้งต่อไปจะต้องอาศัยสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง เพราะสามร้อยสิบสองเสียงไม่พอนะจ๊ะ <laughs> ครับ นี่คือสัญญาณบอก และในขณะที่เราก็พยายามจะพูด นักวิชาการก็บอกผ่านแน่นอนคนนั้นก็ว่าผ่านแน่นอนแต่บางคนมอง มองปัญหานี้ แล้วทะลุแล้วก็อยากจะบอกให้เราเตรียมการไว้ นะครับ ก็ ให้เรารู้ว่าเนื้อแท้จริงๆมันไม่ใช่อยู่ที่วุฒิสมาชิก มันอยู่สูงกว่านั้น เอาครับมาดู ข่าวราชสำนักกันหน่อยวันนี้ ผมไม่ได้พูดถึงข่าวราชสำนักมาหลายวันแล้วนะครับ แล้วก็ ผมจะพยายามหาข่าว เหล่านี้เนื่องจากว่าในประเทศไทยเราไม่มีโอกาสเห็น เมื่อวันที่ เมื่อวันพฤหัสที่แล้ว นะครับสัปดาห์หนึ่งมาแล้ว เราก็ได้เห็นภาพ ความงดงาม ทรงพระสิริโฉม ของสิริวัณวลี เธอพาหมาไปเที่ยว เอ่อเวนิสอิตาลีครับ แสดงว่าขณะนี้ เธอ ก็อยู่แถวยุโรปนะครับไปที่นั่นไปที่นี่ ถ้าเรามาเห็นเหตุการณ์ในประเทศไทย กำลังวุ่นวายกับเรื่องเลือกประธานเลือกนายกจะเห็นได้ว่า เจ้าส่วนหนึ่งนั้นเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยเขาก็ไปมีความสุขของเขา แต่ว่าเฉพาะ ศูนย์กลางของวังรัชกาลที่สิบเนี่ยไม่ได้ไปไหนอยู่ที่นี่ ยังมีความเข้มข้นนะครับ แต่ว่าแน่นอน ราชธิดาราชโอรสก็ไปสุขสบาย เพียงแต่ว่าเราจะต้อง เราดูภาพเหล่านี้แล้วเราก็ต้องต้องคิดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายงบประมาณ ที่ภาษีของประชาชน ที่จะต้องถวายให้ท่าน ทั้งเงินเดือนนะครับและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ชนิดที่ประยุทธ์จ่ายไม่อั้น อันนี้คือประเด็นสำคัญ แล้วเราก็ พูดถึงปัญหาความยากจนแต่เราไม่เคยพูดกันถึงเรื่อง งบประมาณแผ่นดิน ที่มีการจัดให้วัง ทางตรงและทางอ้อม นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งในการงบประมาณทางอ้อมของวัง ที่วังไม่ได้จัดการโดยตรงแต่จัดการผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลองค์การส่วนท้องถิ่น ภาพนี้เป็น ภาพเทศบาลตำบลสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เป็นภาพซุ้มประตูที่เราเห็นคุ้นเคยที่สุด จริงๆมีเยอะแยะไปหมดครับ จำนวนนี้ยังไม่มีใครรวบรวมว่าเป็นเงินทั้งหมดทั้งประเทศนี่เท่าไหร่ แต่ว่าทุกอบต.จะมีการจัดซุ้มเฉลิมพระเกียรติแล้วเป็นไฟบังคับก็คือมีเงินทอนทุกอบต.ทุกเทศบาลครับ แต่ว่าตรวจสอบกันไม่ได้เพราะถ้าตรวจสอบก็จะเสียหายว่า แอบอ้างสถาบันหากิน แต่ว่าเท่าที่ผมเป็น ผู้แทนราษฎรมาผมรู้ครับ ซุ้มอย่างนี้ ท่านเห็นอยู่ในกรุงเทพก็เยอะ ไม่ต้องใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้นะครับ แค่มีสิงห์สองตัวมีพระบรมฉายาลักษณ์นั้นที่ติดตามสะพานลอยนั้น ประมาณสองล้านขึ้นครับ อันนี้นอกจากมีพญานาคเบลเลอร์บลาสองตัวสองด้านนะ แล้วก็มีช้างอีก ก็ลองคิดเอาก็แล้วกัน แต่ว่า เรื่องอย่างนี้เราไม่ได้รวบรวบรวมมาทั้งหมด เห็น มันสะดุดตา ใหญ่โตมโหฬารดีที่นครศรีธรรมราชก็เลยเอามาให้ท่านดู นี่คือส่วนหนึ่งของเรื่อง การแก้ปัญหา ความยากจนของประชาชนนั้น การที่จะได้เม็ดเงิน เต็มเต็มมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องจัดงบประมาณให้ วางพูดง่ายๆวางให้ให้เหมาะสม อันนี้คือกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงกันเลยการเราพูดถึงแต่จะมีรัฐบาล แล้วก็ มีการขัดขวางไอ้นี่ก็เป็นปัญหาอยู่แล้วอำนาจนอกระบบที่ทำให้ กลไกของระบบเลือกตั้งมาสองเดือนแล้วยังไม่รู้จะทะเลาะกันอีกยาวนานเท่าไหร่ ไอ้นี่ก็แย่อยู่แล้ว พอได้เป็นรัฐบาลแล้ว ก็อยากจะดูว่าเมื่อได้รัฐบาล เป็นท่านพิธาเป็นนายกแล้วเนี่ย กระบวนการจัดงบประมาณก็คงจะต้องจับตาดูเรื่องงบประมาณของราชสำนักนะครับกับ ที่สำคัญก็คือ งบประมาณวังทางอ้อม ที่ผ่าน องค์การบริหารส่วนตำบลส่วนจังหวัดรวมทั้งผ่านหน่วยงานกระทรวงต่างๆที่แฝงอยู่ในนั้น เอาละครับมาดูข่าว เรื่อง เกี่ยวกับเรื่องเกียรติยศกันหน่อยเป็นเรื่องราวของในราชสำนัก เมื่อวันที่สี่ มีหนังสือพิมพ์หลายฉบับลงข่าวทั้งออนไลน์และฉบับหนังสือพิมพ์ต่างๆนะครับ คือราชกิจจานุเบกษาโปรดเกล้าพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นสี่ แก่นางปราณีอุ่นพรม พอได้ยินชื่อก็คุ้นๆรูปนี้ท่านคงคุ้นๆนะครับนางปราณีอุ่นพรมนี้ก็คือ คุณแม่ของเจ้าคุณพระ เอ่อคุณพระก้อยหรือคุณพระสินีนาถก็เป็นชาวบ้านนะครับ แล้วก็ผมก็เคยรายงานให้ท่านทราบแล้ววันที่ เอ่อ เจ้าคุณพระก้อยดวงตกต้องติดคุก เธอก็ลำบากด้วยนะ รู้สึกว่าจะถูกจำคุกเหมือนกัน แต่ว่าหลังจากได้คืนฐานะทั้งหมด จะจะเรียกว่าตกเบิกเอ้าเนาะฮะก็ได้เครื่องลงเครื่องราช เพียงแต่ หลายคนมีคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่อง เครื่องราชนี้ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ ในวังเพราะว่ามันไม่ใช่ปัญหาเรื่องเครื่องราชแต่เป็นปัญหาว่า ก้อยอยู่ไหน นี่สิ ก้อยมีฐานะอะไรตรงนี้แหละครับที่บอกให้เห็นว่า วันที่สี่ เอ่อ กรกฎาคมก็มีราชกิจจาประกาศ ให้แม่ของก้อยได้รับเครื่องราชก็แสดงว่ายังอยู่ดี ข่าวอย่างนี้ก็พลาดไม่ได้สำหรับ อาจารย์สมศักดิ์นะครับที่ท่านติดตามตลอด แล้วก็ท่านจะคอมเมนต์ลักษณะที่แตกต่างจากคนอื่นหน่อยผมขออนุญาตเอามาอ่านนะฮะ อาจารย์สมศักดิ์เจียม จากฝรั่งเศสบอกว่าแปลกฮะ จะตัดก็ไม่ตัด เลี้ยงไว้ดูเล่น มอบเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นสี่ให้นางปราณีอุ่นพรม คุณแม่ก้อยศินีนาฏอุ่นพรม เอ่อก็ท่านก็มีความเห็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า รายละเอียดของเครื่องราชตามรูปที่ผมให้ท่านดูนี้ ก็เป็นการลงรูป ลักษณะเครื่องราชนะครับ ราชกิจจานุเบกษาที่ประกาศ ลักษณะดูลักษณะเครื่องราชเป็นอย่างนี้ครับวปร แล้วก็มีการโพสต์ภาพ เอ่อคุณก้อยแต่เป็นภาพเก่าครับ กับคุณแม่ ประเด็นปัญหาคือ เราก็เข้าไปเช็คใน ในเว็บไซต์ของสายก้อยด้วย มีการประกาศมีการโพสต์ภาพเหล่านี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ใน เฟซบุ๊ก กลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี แต่จะเห็นได้ว่า เฟซบุ๊ก ของเครือข่ายของก้อย จะสโลดาว อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมให้ท่านดูเนี่ย มีกิจกรรมน้อยมาก นะครับไม่ค่อยโพสต์ แต่ก็นี่เป็นอีกรูปหนึ่งครับที่โพสต์ให้เห็นว่า ก้อยยังพยายาม ส่งข่าวถึง สังคมถึงประชาชนอยู่นี่เป็นภาพ อีกภาพหนึ่งนะครับ ภาพถ่ายเจ้าคุณพระสินีนาถ คู่กับสุนัขทรงเลี้ยงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณสหพันธรัฐเยอรมนี จากกลุ่มภาพกลุ่มรักพลตรีหญิง นะครับเจ้าคุณพระสินีนาถ จะเห็นได้ว่าการส่งสัญญาณ ว่าเป็น ที่มีความใกล้ชิดกับรอสิบ ก็ยังใช้ความพยายามอยู่แต่ไม่เอิกกระเลิกมาก มันก็บอกให้เห็นถึง เอ่อเรื่องราวในในวังอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วนี่ก็เป็นภาพโพสต์เรื่องของ คุณแม่ของคุณก้อยได้รับเครื่องราชในในเว็บไซต์ของพวกเธอ พูดถึงเรื่องนี้ก็เลยย้อนความให้ท่านทราบนิดหนึ่งว่าเมื่อ เมื่อสี่เมื่อห้าปีที่แล้ว เมื่อ รัชกาลที่สิบขึ้นครองราชย์ใหม่ๆได้มีการ มอบเครื่องราชชั้นสูง นะครับให้แก่ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง คือนางจังเฮียงติดใจ แม่ของ เอ่อราชินีนุ้ย ดังนั้นวันนี้ถ้าเราเห็น การให้เครื่องราชชั้นสูง แก่แม่ของราชินีนุ้ย และเป็นการให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อเมื่อมกราคมสองห้าหกหนึ่งนะฮะ ก็ห้าหกปีมาแล้วเนี่ย ประกาศ พร้อมกันกับประธานองคมนตรีเลยครับนี่ครับ เห็นไหมฮะ ประกาศเมื่อวันที่สามมกราคมสองห้าหกหนึ่ง พลเอก สุรยุทธ์จุลานนท์ได้รับเครื่องราชสูงสุดปฐมจุลจอมเกล้า ตามมาด้วย พลติพันตรีจอมรัตนพงศ์ แล้วก็ตามมาด้วยนางจังเฮียงติดใจจริงๆเธอนามสกุลแซ่ตั้งนะครับ นี่ก็ใช้นามสกุลเดิมของราชินีนุ้ย นี่ครับ ดังนั้นถ้าเราเปรียบเทียบกันอย่างนี้ก็แสดงว่า ระดับ แม่ภรรยาเนี่ย ของก้อยนี่ยังห่างจากจังเฮียงติดใจ นะครับนางจังเฮียงติดใจก็เป็น เราก็อาจจะไม่ค่อยเห็นลูกเธอเท่าไหร่ แต่ก็ดูเจ้าเนื้อเจ้าหนังหน่อยนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ คุณหญิงจางเฮียงติดใจแม่ราชินีนุ้ยออกงาน นะครับผมเอาภาพให้ท่านดูเพื่อที่จะได้เห็นยืนยัน ว่า เรื่องราวในวังนั้น ถ้าเราติดตามตลอดเวลาเราจะเห็นลำดับ ว่าความสำคัญว่ากันจริงๆยังอยู่ที่นุ้ยอยู่นะครับในในแง่ของโปรโตคอลนะเพราะเธอเป็นราชินีแล้วแม่ของเธอก็ส่ง มันก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งให้เห็นว่าการจัดลำดับ ความสำคัญนี้ นางจางเฮียง เอ่อราชินีนุ้ยนี่น่าสูงกว่าก็อยู่แล้วครับในแง่ของกฎหมาย อย่างภาพนี้ บอกชัดเจนเป็นเอ่อเป็น YouTube นะครับ คุณหญิงจางเฮียงติดใจพระราชมารดาในสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา คุณหญิงคนแรกในรัชกาลที่สิบ รัชกาลที่สิบขึ้นและเป็นการตั้งคุณหญิงคนแรกคือภรรยาของ แม่ภรรยาของ ของท่านนะครับ มาดูความสวยงามอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ผมได้นำภาพความสวยงามกิจกรรมอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่า สิริวัณวลี นะครับที่ไป เวนิสเมืองเวนิส ปรากฏว่าวันนี้ มีภาพชุดใหญ่อีกชุดหนึ่ง เป็นชุดที่เธออยู่ที่ปารีสนะครับ เราจะเห็นว่าภาพนี้เป็นภาพชุดอยู่ที่ปารีสนะครับ ภาพเต็มๆของเธอแม่ชุดนี้ พิเศษว่าหวามจริงๆ เธออาจจะไม่ได้คิดอะไรเพราะเธอเป็น เป็นดีไซเนอร์ ก็ว่าอะไรเธอไม่ได้เพราะเมื่อเป็นดีไซเนอร์เธอก็อยู่ต่างประเทศแต่ความรู้สึกของประชาชนที่ กำลัง อยู่กับความทุกข์ยากในประเทศไทยแล้วก็มีการโฆษณา เรื่องของ เอ่อราชสำนักอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันในแง่ของทรงเสียสละ เอ่อทรง อยู่ร่วมกับประชาชน รวมไปถึงเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงทั้งหลายเนี่ย แม่เรื่องนี้แปลกมากครับ มันยังขัดแย้ง ย้อนแย้ง กับการโฆษณาของกรมประชาสัมพันธ์ ไม่ ไม่เคยหยุดหย่อนนะครับความย้อนแย้งนี้ ภาพนี้เป็นภาพที่ฝรั่งเศสนะครับ เป็นภาพที่สดใส มีภาพอีก หลายอิริยาบถ นะครับ เป็นภาพในงาน แฟปารีสแฟชั่น วีคปีนี้ครับ ก็แสดงว่าเธอก็ยัง อยู่ใน ฝรั่งเศสวนเวียนอยู่แถวยุโรป ท่องเที่ยวไป นะครับ นี่คือสิ่งที่เป็น เราจะต้องพูดถึงรัฐธรรมนูญที่จะมีการแก้ไข แล้วนี่เป็นหมวดพระมหากษัตริย์ที่พูดถึง พระบรมวงศานุวงศ์พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นี้เป็นสิ่งที่ต้องเคารพสักการะ ดังนั้นภาพมันจะเกิดความย้อนแย้งกันอย่างนี้ ถ้ามาดูนะครับ ภาพนี้ หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเฮ้ยราคาเท่าไหร่ จะแพงหรือถูก อาจารย์สมศักดิ์ก็ช่วยให้ไขข้อข้องใจได้ว่าราคาของเธอเท่าไหร่ราคาชุดนะครับ ชุดสีม่วง อาจารย์สมศักดิ์บอกดูแก้เซ็งชุดฝรั่งราคาประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบสี่ บาท เฉพาะเสื้อ ราคา แปดหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ส่วนกระโปรงนั้น เก้าหมื่น ห้าพันหกร้อยสี่สิบห้า บาท ก็เอานะครับท่านก็ใช้ดุลพินิจได้เอง แล้ว ยังยังอยู่ในงานอื่นๆอีกก็เลยถือโอกาสโฆษณารูปเพราะ เธอก็อยากจะให้รูปของเธอนี่ขจรกระจายจะเห็นด้วยว่าเวลาอยู่ในประเทศไทยนี่เราต้องกราบไหว้กันนะครับ แต่ว่าเวลาอยู่ต่างประเทศก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเสมอกับฝรั่งอย่างที่ท่านเห็น ท่านจะดูนะครับนี่คือภาพต่างๆที่ เกี่ยวกับเธอในงานแฟชั่นต่างๆที่เธอถ่าย แล้วก็ อาจจะมองว่าเอ๊ะ เป็นภาพตัดต่อหรือเปล่า เธอเป็นถึงเจ้าหญิงจะมาแต่งเนื้อแต่งตัวอย่างนี้ได้ยังไง อันนี้ก็ไม่เถียงกันนะครับ เพราะว่าไม่งั้น อาจจะเข้าใจยากผมเลยมันมีคลิปด้วยครับ เดี๋ยวท่านดู คลิปวิดีโอก็แล้วกัน จะเห็นว่ามีผู้ติดตาม Security มีทั้งฝรั่ง นะครับมีการ์ด ทั้งฝรั่งและคนไทยดูจากภาพแล้วท่านจะได้รู้ว่าการดำรงชีวิตของท่านอยู่ ในต่างประเทศนั้นเป็นอย่างไร นะครับไม่ใช่อยู่แบบ ปกติ เพราะว่าความสำคัญของเธอ ค่าใช้จ่ายต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของ รักษาความปลอดภัยนี่ก็ติดตามมาด้วย